พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
กลับมาแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงแข่งระเบิดนะครับและเกมของเราวันนี้มีชื่อเกมว่าท่าท่าแดนซ์ครับผม
ในการแข่งขันเกมผู้เข้าแข่งขันจะต้องแบ่งเป็นสองฝ่ายแล้วมาร่วมเล่นเกมว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะหรือทีมไหนแพ้ ทีมที่แพ้ต้องไปลุ้นกันต่อในโดมระเบิดเลือกหมายเลขหนึ่งหรือสองว่าจะโดนหรือไม่โดนระเบิดครับ และเกมในวันนี้ก็คือทาทาแดนทั้งสองสีต้องยืนสลับฟันปลากันอยู่แล้วส่งกระป๋องแป้งไปเรื่อยๆเมื่อได้ยินเสียงนกหวีดดังกระป๋องแป้งอยู่ที่ใครคนนั้นจะได้เปิดแผ่นป้ายเพื่อดูคำสั่งทีมใดแพ้ต้องมาลุ้นกันต่อว่าใครจะโดนระเบิดนะครับ
พร้อมแล้ว
ครับ
music ป้า ถึงยังครับถึงยังฮะ ถึงยังครับ
พี่น้อง ทำก็ได้เราก็ได้
คุณรอนคุณรอนสีน้ำเงินอ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าระดีจ้า
เลยดีครับอันหนึ่งก็ได้ครับหนึ่ง
หนึ่งสอง
ถ้าคนที่ตาไม่เซ็กซี่
ครับแสดงว่าต้องตาเซ็กซี่ขอเพลงหน่อยขอเพลงแตะขอเพลงหน่อยครับแบบ ซี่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 
ดีเดดีเด
อันนี้น่าสงสารนะเพลง
อ่าดูน้องเต้ยน้องเต้ยน้องเต้ยดูน้องเต้ย เออใช้ได้ใช้ได้นะ เออ อ่ะ
โอเค ถามเองเลยไหม ดูเมย์เมย์เมย์
คุณเมย์
มิวสิกมาสิคะ
น้องน้อง
ก็จะถ่าย music ไง ต้องโชว์ซิกแพคเลยๆกัดจังก่อนกัดจังก่อน
เรายืนเฉย
อ๋อโอเค
music มา
พี่เมย์โชว์ดิ
คุณตั๊กคุณตั๊ก
เอามา
อันนี้คืออะไรอะไรนี่คืออะไรนี่คืออะไร
แน่จริงมึงมาสิวะ
อันนี้แบบตาหาเรื่องอ่ะ
หาเรื่อง
กอล์ฟสิกอล์ฟสิหนึ่งสองสาม
อันนี้หิวไก่หรือเปล่าเนี่ยก๊อฟ ก๊อฟหิวไก่หรือเปล่า
อ่ะพี่เท่งพี่เท่ง
ผมตัดสินใจแล้วครับผมตัดสินใจได้แล้วครับ
ว่า
สาวๆเนี่ยเขาเซ็กซี่กันหมดนะฮะอีกฝั่งนึงเนี่ยเขามีชายหนุ่มอยู่คนเดียวเอาเป็นว่าทาชายหนุ่มดีกว่าเมื่อกี้นี้
อ๋อ
ก็คือคุณ
แหวบ เรียบร้อยครับ
เล่นแล้วต้องสุดไปเลยน้องรอน เออ เออเราโดนบ้างไง
เอาเหรอ
เออ
อ่ะสีส้มออกไปหนึ่งคนนะครับ พร้อมพร้อม music ไป
อะไรอะไร อยู่กับเมย์อะไร คนยังเต้นอยู่เลย
คุณเท่งเลือกอะไรครับสองสามสี่ห้าอะไรดี
เรียงค่ะ
สองสองสอง
คิดใจทำไม
โอ้เลือกดีมาก
จบไว
ถ้าทีมตรงกันข้ามนะฮะหนึ่งคน
นั่นไงพี่ก๊อฟ
ทาแหมทาตรงข้ามเลยทาสีด้วยกันไม่ได้เลย
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เขาก็เขียนอยู่ ก็เห็นอยู่เนี่ย
ได้
เออเท่ง
สาม
เออเกมนะเกมนะเท่งเอ้ย
เฮ้ยมา มือออก หนึ่งเดี๋ยวให้กั้นใจหนึ่ง
มันไม่กล้าทำเลยไอ้เท่งไม่กล้าทำ
อะไร อะไรคืออะไร
ต้องแต่งหน้าใหม่
ใหม่เลยนะอย่างเงี้ย
โต้เออไง เออ หรือว่าหรือว่าจะไม่แต่งฮะ
อ่ะสีส้มออกไปสองคนแล้วนะครับ พร้อมแล้ว music
ได้
ไป อ้าวมาลุ้นนะฮะอยู่ที่คุณตั๊กนะครับสองอ่าสามสี่ห้าครับ
สามครับ อ่า
คุณตั๊กคงเห็นแบบแล้วใช่ไหมครับผม
เอางี้ไหนๆทาก็ต้องทาให้เหมือนกัน
อ้าวทำไมพี่หนุ่มเป็นงี้ล่ะคะ
น้องสาวในเรื่องด้วย
แน่
น้องสาวในเรื่องด้วย
นิดเดียวพอนิดเดียวพอ
เอางี้กว่าน้องสาวในเรื่องทาน้อยๆแต่ไปหนักที่คุณแม่กันให้คุณแม่รับแทน
คุณแม่ไปโดนด้วยนะ
เออไม่อย่างนั้นลูกสาวจะโดน
คุณแม่เลยครับ
คุณแม่ครับผม
เดี๋ยวดูนี่แม่กันนะใครจะเสียสละแทนหลาน
มา
เชิญนะครับ
แม่
ครับเอาตรงนี้นะก็จังอยู่แล้ว
แต่วิธีการทาของเท่งคงคงแตกต่างไป
ผมไม่ไม่ทาลงงี้
ทาเสย
ไม่ทาขึ้นอย่างนี้หมายถึงลูกตั้งแต่คางขึ้นไปเนี่ยคางขึ้นไปยันหน้าเลยมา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 เร็วคนดีเร็ว
ใครก่อนใครก่อน
ทาแล้วครับ
นั่นนิดหน่อยก็เอาไอ้ตัวนี้
น้อยอ่ะพี่เท่ง
อะไรนะ
ทำไมไม่เห็นเหมือนเต้ยเลยอ่ะ
นี่นี่ไงนี่ไงมันมีพิเศษ
อ๋อมีพิเศษ
หยอกหยอก
โอเค
โอเคนะ
มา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 โอเคขอบคุณครับ
อ่ะก็สรุปในเกมนี้นะครับสีน้ำเงินชนะ อ่ะส่วนสีส้มไปลุ้นต่อที่สิบแปดแผ่นป้ายด้านนู้นครับ
โกแก่พลัสลูกบิดประตู อาร์ เอ็ม ไอ ครีมทาส้นเท้า เก้าสิบเอ็ด อี โกแฮ True Move S สาม จี Plus และ Wi-Fi ขนมโอเคทีนบิสกิตฟิล์มกรองแสง เซเว่น เอ็น แว็กซี่ ลามาโซนครีม ยูโรคัสตาร์ดเค้กนิติพลคลินิกแสงอุดมโคมไฟเครื่องครัวสมายนมข้นตราพาเลสโออิชิกรีนทีมาหลอกยาลดกรดเคลือบแผลในกระเพาะ
ฟิล์มกรองแสง เซเว่น เอ็น สนับสนุนโดยยูโรคัสตาร์ดเค้กครีม เก้าสิบเอ็ด อี ลามาโซนครีม ผลิตภัณฑ์เคลือบเงาเครื่องหนังแว็กซี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมจากโกแฮ ขนมโอเคทินบิสกิต เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือโกแก่พลัส นิติพลคลินิก เครื่องครัวสมายบายสตาร์เวลคุ้มค่าคู่ครัวคุณ แสงอุดมไลติ้งศูนย์รวมโคมไฟครบวงจร มาล็อกซ์อลัมมิลเอสพียาลดกรดเคลือบแผลในกระเพาะ นมข้นหวานและนมข้นจืดตราพาเลส ลูกบิดประตู อาร์ เอ็ม ไอ มั่นใจเอาอยู่ True Move S สาม จี Plus และ Wi-Fi โออิชิกรีนที เซเว่นอีเลฟเว่น โยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิลสมูทตี้ ธนาคารพงสวรรค์มุ่งมั่นให้ท่านมากกว่า